วันนี้เราจะมาสอนทำ Minecraft Hardcore กัน Minecraft Hardcore ก็คือ ไม่ Minecraft Hardcore ก็คือตายแล้วเกิดใหม่ก็ได้ ขั้นแรกให้คุณเข้าแอปนี้มาเลย แล้วก็มานี่ ตรงนี้เลย เหมือนเดิม แอปนี้อีกแล้ว ใช่ มันมีของเยอะ ขั้นแรกก็ HARDCORE นะ CORE นี่นะ Hardcore Hardcore นะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ นี่เลย Hardcore นี้ ผมลองนี้เร็ว นี้แหละนะ น่าจะของจริง แต่เขาก็แบบเอาอันนี้มากันไว้นั่นแหละ ไม่ให้เห็น เขาอาจจะอยากให้ตื่นเต้นก็ได้ โอ้ย โฆษณาอีกแล้ว หยุด เออ นี่แหละ Open Game ปั๊บ โอเค นี่ ผมใส่ลิงก์ไว้ที่ Minecraft ของจริงที่แบบว่า สอน Minecraft Java อะไรนั้นแล้วนะ ถ้าใครหาไม่ใส่ลิงก์คือ ก็นะ หาไม่เจอเอง โอ้โห เพิ่งเห็นนะว่ามันบั๊ก นี่ Hardcore นี่
ไม่อยากจะเห็นตั้งนาน
ใส่เข้าไป อ้าว ทำไมใส่ไม่ได้อะ What the hell ใส่ไม่ได้ ถ้าใส่ได้ ลอง เขียน โอเค Resource Pack Resource Pack อ่ะ นี่ ได้ไหม เซฟด้วยแหละ เข้าเร็ว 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 ขอปิดเมาส์ก่อนแล้วกัน ปิดเมาส์ โอเค ปิดเมาส์แล้ว งั้นเรารอ รอก่อนนะ รอก่อน โอ้ แบต 58 โอเค ไม่เป็นไร รอ เดี๋ยวใน Hardcore นี่ ทุกคนเห็นข้างล่างใน Hardcore มาเดี๋ยวผมลองตายให้ดู เราจะฆ่าตัวตายกัน เพื่อพิสูจน์ว่าเป็นยังไง
เราจะได้ spectator หรือเปล่า
นี่มันโหมดอะไรเนี่ย
เอาเป็นโหมด hard เลย
โหมดอะไร
โหมด hard
โอ้โห โหมด hard เออก็ hardcore มันก็โหมด hard ไง แต่ทำไมเออ เก็บ อ้าว ไม่ตัดต่อวิดีโออะไรเลยล่ะ เพราะว่าผมยังเป็นเด็กนี่ไง เราจะสามารถ อ้าว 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 เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้ เราแบบ what ทำไมมัน
เราลองเก็บดิ
เออ เราขุดบล็อกไม่ได้ที ลองเจ็บดู อ่ะฮะ นั่นแหละ เราจะลองเจ็บดู มันกระโดดไม่ได้ วัด เนี่ย อ่ะ กระโดดได้ แต่ทำไมเรากดแล้วมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ อยากลองเจ็บดู อ่ะ วัด ไม่เจ็บด้วย โอ้โห โอ้โห เห็นอะไรไหม นั่นแหละ เราทะลุบล็อก ว้าว โอเค พอแล้ว มันนานมาก บ๊ายบาย